ไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรแต่บอกแกได้
เอาละครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยน
เออเขาก็มา
ยาง หุ้มแร็ค ของวีโก้กัน
ที่ประชุมเขาพูดวันนั้นเหรอ เราไม่ไม่มาเพราะ
ตอนนี้ยางหุ้มแร็คมันขาดละ
เราเดี๋ยวเข้ากับ นะถูก
ซ้ายขวาเลยเปลี่ยนไปทีเดียวคู่กันเลย
บอกเขาว่าเรื่อง แก เรียนรู้แกรู้แก
หน้าฝนแล้วครับ หน้าฝนแล้ว
ใช่เรื่องนี้เราก็ไม่รู้เพราะแกก็ประชุมกันประชุม
ต้องหาตัวช่วยหน่อย
ถ้าไม่ใช่นะมันจะเป็นเรื่องอะไรวะ นี่เรายังไม่รู้ว่าเป็นเรื่องนี้หรือเปล่า นี่แค่เดาๆเพราะว่าเราเราประชุมไปแล้วไง ไม่น่าจะเร่งด่วนเพราะพรุ่งนี้แกไม่อยู่ไง หกหกเจ็ดแปดไม่อยู่ แต่พวกคุณไก่คุณเหลิมมันยังเงียบอยู่ แต่ตรงนั้นเราไม่เราไม่คิดซีเรียสหรอกแต่ก็อาจจะระบายให้เราฟังกันไง
พอเราถอดล้อเสร็จแล้วนะครับ มาจะดู จุดที่เราจะเปลี่ยนกันทีนี้ก็คือยางหุ้มแร็คตัวนี้ ไม่คิดว่าจะมี ผมเอา เทป พันสายไฟพันไว้ก่อน เพราะว่ามันขาดกลัวน้ำจะเข้า ตรงจุดนี้ นะครับ เราก็จะทำการวัด วัดจากจุดนี้ถึงจุดนี้ได้เท่าไหร่ นับเป็นเกลียวเอา หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ได้ที่แปดเกลียว นี้ก็ได้ แล้วก็ถอด คีมล็อกตัวนี้ออกก่อน แล้วเดี๋ยวจะมีอีกตัวนึงข้างในนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวให้ถอด เราก็จะทำการกรีดเลยนะครับ เพราะว่าเราจะไม่เปลี่ยนตัวใหม่แล้ว ส่วนข้างในนี่จะเป็นลวดลวดพับ ที่เขาพับมาจาก โรงงานเลยนะครับเราต้องแงะออก อืม หลุดแล้ว โอเค ทีนี้เราก็มาทำฐานถอดแขนแร็ค อ่ะเดี๋ยวเราก็ขันแขนแร็คออกนะครับ โดยการ ใช้เบอร์สิบสี่ขันออกตรงนี้ ถอดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหลุด มันจะหลุดจากกันนะครับสังเกตจะเห็นมีสนิมด้วยนะครับสนิม ฝืดมาก หลุดแล้ว แล้วก็ หมุนน็อตตัวนี้ออก แล้วก็ถอดน็อตตัวนี้ออกมา เพื่อที่จะเอายางหุ้มเหล็กออกหุ้มแร็คออก อ่ะ พอถอดน็อตเสร็จแล้วเราก็ถอดกิ๊บล็อกตัวนี้ออกมาดึงกิ๊บล็อกตัวนี้ออกมา แล้วก็ดึงยางหุ้มแร็คออกมาเลย อืม เดี๋ยวจะดึงยากนิดนึงออกมาแล้ว ดึงออกมาเลยนะครับ ดู ยาง อันนี้อันตรายนะครับถ้าน้ำเข้าไป แล้วเราจะมาดูลูกหมากแหลกกัน นี่นี่คือลูกหมากแหลก วิธีเช็คถ้ามัน ห้อยอย่างนี้ถ้ามันไม่ ตกลงไป อันนี้ก็ถือว่า ยังใช้ได้อยู่นิดนึง แต่ก็เดี๋ยวคราวหน้าอาจจะเปลี่ยน เพราะมันเริ่ม ไม่แข็งตัวนะครับ ส่วนอันนี้ ลูกหมากคันชัก ก็ยังมีแรงต้านอยู่ ยังไม่แบบกระดกกระเดกมาก ยังใช้ได้อยู่ เดี๋ยวคราวหน้าอาจจะเปลี่ยนพร้อมกัน แต่ถ้าไม่เปลี่ยนยางหุ้มแหลกอะ น้ำมันจะเข้าไปตรงนี้นะครับมันจะเป็นสนิมแล้วทีนี้งาน งานก็จะงอก อันนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนยางหุ้มแหลกใหม่เข้าไป ส่วนอันนี้ก็เป็นยางตัวใหม่นะครับ ยางตัวใหม่ เบิกศูนย์มา ข้างละสามร้อยกว่าบาท อันนี้น่าจะเป็นด้านขวาหน้า ขวาหน้า ตัวนี้ซ้ายหน้า จะไม่เท่ากันนะครับซ้ายขวาจะไม่เท่ากัน แล้วเราก็จะมีเคเบิลไท เอาไว้รัดนะครับแทนเหล็กรัดจากโรงงาน อันนี้ก็สะดวกกว่า ใช้ได้เอาอยู่เหมือนกันนะครับ เราก็เช็ดทำความสะอาดหน่อยนึง เดี๋ยวก็เติมจาระบีลงไป นิดนึง โอเค ใส่ คุมเรียบร้อย กิฟล็อกใส่เข้าไป ทีนี้ก็ใส่ น็อต ตัวนี้เข้าไป นี้เราก็จะประกอบ ส่วน ลูกหมากคันชัก กับลูกหมากแหลก เข้ากัน ต้องจับดีๆนะครับ ขันตรงนี้ดูดีๆนะครับอย่าให้อย่าให้เขาปีนเกลียวนะครับถ้าปีนเกลียวขึ้นมาแล้วงานยุ่งเลย ก็ค่อยๆขันเข้าไป ตามจุดที่เรามาร์กเอาไว้นะครับ พอเรา ได้มาร์กได้อะไรตรงแล้วนะครับ เราก็ทำการล็อกเลยล็อกให้แน่น แล้วเราก็ใส่ cable tie เข้าไปแบบนี้นะครับ แค่นี้ก็ล็อกอยู่แล้ว แล้วก็มาตัวนอกตัวนอกจะเป็นกิ๊บล็อกแบบนี้ ตัวนอกจะเป็นกิ๊บล็อกแบบนี้ นี่เข้าไป ล็อกเข้าไปอืม โอเค แค่นี้แหละครับ อยู่ จากที่เช็คดูแล้วนะครับ ยาง ฝั่งนี้ ยังไม่ขาดนะครับยังไม่ขาด อาจจะใช้ได้ ลองลองลองใช้ไปก่อน